ช่วงหนึ่งของชีวิต ไม่ว่าใครก็อาจจะเคยรู้สึกว่า เราไม่เก่งพอ เราไม่ดีพอ หรือว่าเราหมดความสามารถไปแล้ว มันอาจจะเป็นเพราะความล้มเหลว ความผิดหวัง ความผิดพลาด หรือว่าเสียงวิจารณ์ต่างๆ หรือแม้ว่าความคิดหรือคำพูดจากตัวเราเอง ทำให้เราขาดความเชื่อมั่นออกไป ทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไรที่เราเคยทำได้ วันนี้เราจะมาช่วยกันเรียกความมั่นใจในตัวเองให้กลับคืนมา เป็นวิธีง่ายๆที่ทำได้ด้วยตัวคุณเอง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Kibkaesayhi ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะเผชิญอยู่ นั่นคือการที่เราขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือว่าจากที่เราเคยมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันก็หายไป ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกับความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า self confidence มันคือความเชื่อที่ว่าเรามีคุณค่า มีศักยภาพในการที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา การมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเก่งที่สุด แต่มันคือการยอมรับตัวเองว่าเรามีจุดแข็งตรงไหน หรือว่าเรามีข้อบกพร่องอะไร และเราต้องยอมรับในข้อบกพร่องของเราด้วย แต่ทำไมทุกวันนี้เราสูญเสียความมั่นใจไป มันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุที่ทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเองก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของความล้มเหลว ในบางครั้ง การที่เราทำอะไรผิดพลาดซ้ำๆ ทำอะไรก็ล้มเหลว มันทำให้เราคิดว่าเราทำไม่ได้อีกแล้ว ความมั่นใจของเรามันก็ค่อยๆหมดไป สิ่งแวดล้อมและสังคมรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคำตำหนิ คำวิจารณ์ คำนินทาต่างๆ การดูถูก การบูลลี่ ที่ทำให้เรามองเห็นคุณค่าของตัวเองน้อยลงไป จนมันฝังลึกกลายเป็นเสียงในหัวของเราเอง และอีกอย่างที่ทำให้ความมั่นใจของเราลดลง นั่นคือการที่เราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ยิ่งในยุคปัจจุบัน โซเชียลมันทำให้เรามองเห็นว่า คนนั้นก็ดีกว่าเรา คนนี้ก็สำเร็จไปแล้ว แต่ตัวเรายังไปไม่ถึงไหน มันเป็นธรรมดาของความคิดของคนเรานะคะ ว่าเราจะเผลอไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาดีกว่า คนที่เขาทำสำเร็จแล้ว นั่นมันก็จะยิ่งทำให้เราด้อยค่าตัวเองลงไป หรือแม้แต่การเกิดโรคภัยไข้เจ็บของเรา ไม่ว่าจะเป็นโรคทางด้านจิตใจ ความเครียด มันทำให้เรารู้สึกด้อยค่าและหมดไฟ เหมือนสิ่งเหล่านี้เป็นเมฆหมอกที่บังแสงในตัวเราเอาไว้ แต่ในวันนี้เราลองมาหาแสงสว่างให้กับตัวเราเอง ค่อยๆปัดเมฆหมอกออกไป รักตัวเองให้มากๆ และกิ๊บเก๋ก็มี10วิธีเรียกความเชื่อมั่นในตัวเอง เอามาฝากให้คุณผู้ฟัง ให้เรากลับมารักตัวเองและเห็นคุณค่าของตัวเองกันค่ะ วิธีแรกที่เราจะเรียกความเชื่อมั่นในตัวเองกลับมาได้ นั่นก็คือการให้อภัยตัวเอง กิ๊บเก๋เชื่อว่าหลายคนเสียความมั่นใจ เพราะเรายังแบกความผิดพลาดความล้มเหลวในอดีตไว้กับตัวเรา ทุกคนเคยทำผิดค่ะ แต่การที่เราให้อภัยตัวเราเองนั้น มันเป็นจุดเริ่มต้นในการเยียวยาจิตใจ เราอาจจะเคยทำผิดพลาดบ้าง เคยทำความเสียหายให้กับตัวเราหรือผู้คนรอบข้างบ้าง แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือการปรับปรุงตัวเอง ไม่ใช่โทษตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยการเรียนรู้ แล้วก็ทำงานให้ดีขึ้น ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น และไม่ให้ตัวเรารู้สึกผิด ไม่ต้องโทษตัวเอง ให้อภัยตัวเองเยอะๆ แม้ว่าในสถานการณ์ของเราอาจจะเจอกับความล้มเหลวบ่อยครั้ง แต่เราจะต้องไม่ทนทุกข์หรือแบกความรู้สึกผิดนั้นไป ให้หันมาปรับปรุงตัว แล้วก็เริ่มต้นทำใหม่ให้ดีขึ้นค่ะ ต่อมาวิธีที่2ในการเรียกความเชื่อมั่น นั่นก็คือการเปลี่ยนคำพูดที่ใช้กับตัวเราเอง หลายคนมักจะพูดกับตัวเองว่า ฉันมันห่วย ฉันมันแย่ ฉันมันเป็นคนไม่ดี คำพูดเหล่านี้มันเป็นคำพูดที่บั่นทอนจิตใจ ที่ทำให้เรารู้สึกหมดค่าในตัวเอง คุณผู้ฟังลองเปลี่ยนจากคำเหล่านี้ ให้เปลี่ยนเป็นว่า ตอนนี้ฉันยังไม่รู้ แต่ฉันจะทำให้มันดีที่สุด หรือตอนนี้ฉันจะเรียนรู้ไปกับมัน หรือไม่เราก็ต้องบอกกับตัวเองว่า อะไรที่ฉันไม่รู้ ฉันก็ต้องทำให้ตัวเองรู้ให้ได้ และฉันจะทำให้มันดีที่สุด ให้เปลี่ยนคำพูดที่ให้กำลังใจตัวเอง เปลี่ยนคำพูดที่เป็นความพยายามที่จะปรับปรุงตัวเอง เป็นคำพูดที่สร้างสรรค์ และสร้างพลังเรียกความมั่นใจกลับมาให้กับตัวเราเองให้เร็วที่สุดนะคะ ต่อมาวิธีที่3ที่จะเรียกความมั่นใจให้กลับคืนมา นั่นก็คือการเปลี่ยนการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ให้ลองมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็ลงมือทำในทันที เมื่อความพยายามอะไรก็ตามที่มันใหญ่เกินไป บางทีมันทำให้เราเหนื่อยและล้าได้ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็เริ่มทำจากสิ่งเล็กๆ แล้วก็ทำให้สำเร็จไปทีละขั้นทีละตอน เมื่อเราสำเร็จขั้นตอนหนึ่งแล้ว มันจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเราทีละก้าวค่ะ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ หากเรามีความมุ่งมั่นที่จะออกกำลังกายให้ได้ ในครั้งแรกเราอาจจะคิดว่าเราจะต้องออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงในทุกๆวัน แต่เราลองเปลี่ยนดูว่าหากเราเริ่มต้นแค่วันละ 15 นาที ทำในทุกๆวัน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเพิ่มเวลาขึ้นมาเรื่อยๆ ความสำเร็จในช่วงสัปดาห์แรกหรือ 2 สัปดาห์แรกที่เราทำได้ มันจะสร้างความเชื่อมั่นได้ว่าเราจะสามารถออกกำลังกายได้ในระยะเวลาที่ยาวขึ้นได้ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็ลงมือทำให้เป้าหมายเล็กๆนั้นสำเร็จ มันจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเรา และก็เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ ต่อมาวิธีที่ 4 ให้เราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นสักที เพราะทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน การที่เราไปเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่น มันคือกับดักที่ทำให้เราด้อยค่าตัวเองโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างนะคะ อย่างเราเห็นเพื่อนของเราแต่งงานมีบ้านมีรถ มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เราก็รู้สึกกดดันตัวเอง เราอยากจะมีแบบเพื่อนบ้าง จนทำให้เราเกิดความเครียด ความวิตกกังวล แต่ถ้าเราหยุดเปรียบเทียบแล้วหันมาโฟกัสที่เป้าหมายของเรา ถ้าเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในการที่เราจะสร้างความสุขและคุณค่ากับตัวเราเอง โดยไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนคนอื่น ให้เราโฟกัสไปที่เป้าหมายนั้น โดยไม่ต้องไปมองว่าใครมีอะไร มันจะทำให้เราไม่เกิดความเครียด แล้วก็ทำให้เรามีความสุข และมั่นใจกับสิ่งที่เราทำอยู่ตรงหน้าค่ะ ต่อมาวิธีที่ 5 ให้อยู่กับคนที่เชื่อมั่นในตัวเรา บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ นั่นก็คือสภาพแวดล้อมที่ไม่ส่งเสริมเราเลย แต่ถ้าเราได้อยู่กับคนที่เชื่อมั่นในตัวเรา มันก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตเราก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น หากเราหมดกำลังใจจากคำพูดดูถูกของกลุ่มเพื่อนร่วมงานกลุ่มนี้ ให้เราลองเปลี่ยนแวดวงของเพื่อน ลองคบกับเพื่อนกลุ่มใหม่ ที่เป็นการพูดที่สนับสนุน หรือพูดส่งเสริม หรือพูดแต่ในสิ่งดีๆ ที่จะไม่บั่นทอนชีวิตและไม่มาดูถูกเรา การอยู่กับคนที่เขาเชื่อมั่นในตัวเรา หรือเป็นคนที่เขาคิดดี คิดและเชื่อว่าเราทำอะไรได้ มันก็จะเป็นแรงผลักดันที่จะช่วยให้เราทำอะไรที่เรารักและถนัดได้อย่างมั่นใจค่ะ ต่อมาวิธีที่ 6 ที่จะเรียกความเชื่อมั่นให้กลับมาได้ นั่นก็คือการเขียนบันทึกความสำเร็จของตัวเราเอง ทุกวันนี้เรามักจะลืมในสิ่งที่เราทำสำเร็จ แต่เรามักจะจำในสิ่งที่เราทำผิดพลาด สิ่งที่มันล้มเหลว ให้เราลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ โดยการเขียนบันทึกความสำเร็จ แม้เป็นความสำเร็จเพียงเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็จะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าเราสามารถทำได้ เรามีดีมากกว่าที่เราคิด ในวันนี้เราเก่งแล้ว ให้เราลองเริ่มเขียนความสำเร็จในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเพื่อนร่วมงาน หรือว่าการทำงานให้เสร็จก่อนกำหนด การตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิม หรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือความสำเร็จของเรา แม้เพียงเล็กๆน้อยๆก็ให้จดบันทึกไว้ เพราะสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนั้น มันจะเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนรางวัล หรือเป็นน้ำทิพย์มาชโลมจิตใจเรา ทำให้เรามองเห็นว่าในวันนี้เราทำอะไรสำเร็จได้ตั้งหลายอย่างค่ะ ต่อมาวิธีที่ 7 ให้พาตัวเองออกไปเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ มันอาจจะน่ากลัวเพราะเราไม่รู้มาก่อน แต่มันก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตได้ เพราะหากที่ที่เราอยู่นั้นมันเป็นที่ที่บั่นทอนจิตใจของเรา เป็นที่ที่ทำให้เราด้อยค่าลงไป การเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ มันจะช่วยให้เรามีโอกาสก้าวไปในทางที่เรากำลังค้นหาอยู่ก็ได้ อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าที่จะขึ้นเวทีพบปะผู้คน ให้เราลองค่อยๆเข้าสังคม ค่อยๆไปในกลุ่มสัมมนาเล็กๆ แล้วก็ลองขยายกลุ่มสัมมนา ค่อยๆกล้าที่จะพบปะผู้คน และพูดต่อหน้าผู้คนมากขึ้น หรือหากว่าเราเป็นคนที่ไม่มั่นใจในรูปร่างของเรา ให้ลองออกกำลังกายในสิ่งที่เราชอบ หรือไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ ที่ทำให้เราสนุกกับการออกกำลังกาย อาจจะเป็นการไปเข้ายิม หรือไปวิ่งตามสวนสาธารณะ บางทีเราอาจจะได้พบปะกับผู้คน ได้เจอสังคมใหม่ๆ นอกจากสุขภาพกายเราจะดีขึ้นแล้ว การได้พูดคุยกับคนในสังคมใหม่ๆ มันก็จะเข้ามาเติมพลังความมั่นใจให้กับเราได้ด้วย ให้ลองทำโดยที่ไม่ต้องกดดันตัวเอง ทำในสิ่งที่เรามั่นใจและให้เรามีความสุข แล้วความเชื่อมั่นจากประสบการณ์ใหม่ๆ มันก็จะค่อยๆเข้ามาหาตัวเราค่ะ ต่อมาวิธีที่ 8 เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว ความล้มเหลวมันไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราแข็งแกร่งและก็เติบโตขึ้น เพียงแต่เราจะต้องเปลี่ยนความคิดว่า จากที่ความล้มเหลวนั้นมันทำให้ชีวิตเราแย่ ให้เราเปลี่ยนไปว่าทุกครั้งที่เราล้มเหลวนั้น เราก็ได้เรียนรู้บทเรียนใหม่ๆ เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น เพื่อที่จะได้เติบโต แล้วก็หาวิธีปรับแก้ไขมัน เพื่อไม่ให้เรากลับไปล้มอีก กลับไปพลาดแบบเดิมอีก ถ้าเราถูกหัวหน้าดุในเรื่องทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์ของเรา เรารู้สึกล้มเหลวในการทำงานของเรา ให้ลองเปลี่ยนความคิด แล้วลองมาเรียนคอร์สออนไลน์ หรือพัฒนาทักษะทางด้านการใช้คอมพิวเตอร์ของเราให้เก่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อให้หัวหน้ามาชมเรานะคะ แต่การพัฒนาตัวเอง มันทำให้เรามีคุณค่าในตัวเองในการทำงานสายงานนั้น อย่ามัวแต่โทษตัวเองว่าเราไม่เก่ง อย่ามัวแต่คิดว่าเราทำไม่ได้ ให้ลองเปลี่ยนความคิดความล้มเหลวนั้น มาเป็นแรงผลักให้เราพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่เก่งขึ้นกว่าเมื่อวาน แล้วเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยความมั่นใจจากตัวเราเองค่ะ ต่อมาวิธีที่ 9 ให้สร้างภาพจำใหม่ในตัวเรา ความเชื่อมั่นในตัวเรานั้น มันอาจจะเริ่มมาจากการที่เรามีภาพที่ดีต่อตัวเราเอง หากเรายังมองตัวเองว่าเราเป็นคนที่ล้มเหลวตลอดเวลา เราเป็นคนที่แย่อยู่เสมอ ภาพจำในหัวเรามันก็จะมองเป็นอย่างนั้นค่ะ ให้ลองสร้างภาพจำใหม่ ให้มองว่าเราจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้น เราจะเป็นคนที่กำหนดความรู้สึกของเรา กำหนดการกระทำของเรา ลองสร้างภาพจำถึงความสำเร็จ แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้ไปถึงความสำเร็จนั้น เส้นทางสู่ความสำเร็จ มันอาจจะมีทั้งล้มเหลว มันอาจจะมีทั้งสำเร็จ แต่การเดินทางสู่ความสำเร็จด้วยภาพจำใหม่ของเรา มันจะช่วยสร้างความมั่นใจให้เราก้าวเดินไปได้ค่ะ และวิธีที่ 10 ให้ทำบางอย่างเพื่อคนอื่น เมื่อเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองในระดับหนึ่งแล้ว สิ่งที่จะทำให้เรามีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นได้นะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ยากเลยค่ะ คือการทำบางอย่างเพื่อคนอื่น การทำให้คนอื่นมีความสุข โดยที่เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร พอเมื่อเราทำให้คนอื่นสำเร็จได้แล้ว เราจะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง และเราจะรู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเอง มั่นใจว่าเรานั้นช่วยคนอื่นได้ มันทำให้เรารู้สึกมีค่ามีความหมายในชีวิตของตัวเองมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นถ้าเรามีความรู้เรื่องต้นไม้ แล้วเราไปสอนน้องให้ปลูกต้นไม้ให้โตขึ้น เมื่อน้องเราทำสำเร็จ เราก็จะรู้สึกภูมิใจว่าสิ่งที่เราได้แบ่งปันได้ทำบางอย่างให้น้องเรา มันทำสำเร็จแล้ว มันก็จะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันมีความหมาย ทำให้คนยิ้มได้ ทำให้คนมีความสุข เพียงเท่านี้เราก็รู้สึกดี รู้สึกภูมิใจแล้วค่ะ และความภาคภูมิใจนี้มันจะทำให้เรามีความมั่นใจที่จะส่งต่อหรือแบ่งปันให้กับสังคมได้ค่ะ และนี่ก็เป็น 10 วิธีที่จะเรียกความมั่นใจและความเชื่อมั่นให้ตัวเรากลับคืนมา คุณผู้ฟังลองเริ่มทำดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยตัวเอง การเปลี่ยนคำพูดกับตัวเอง การตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้วลงมือทำ ให้หยุดเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น อยู่กับคนที่เชื่อมั่นในตัวเรา แล้วอย่าลืมบันทึกความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของตัวเรา เรียนรู้ที่จะเจอประสบการณ์ใหม่ๆ เปลี่ยนมุมมองของความล้มเหลว แล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วลองสร้างภาพจำใหม่ที่จะทำให้เราเป็นคนใหม่ขึ้นมา สุดท้ายคือการทำบางอย่างเพื่อคนอื่น แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเขา เพราะเมื่อคุณเชื่อในตัวเอง โลกก็จะเริ่มเชื่อในตัวคุณ ความมั่นใจในตัวคุณ มันจะทำให้คุณมีความสุขในชีวิตค่ะ การกลับมามั่นใจในตัวเองนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ยากที่คุณจะทำได้ ความมั่นใจมันไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือทักษะที่เราฝึกได้ เมื่อคุณเริ่มเชื่อในตัวเอง สิ่งดีๆมันก็เริ่มเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในตัวเอง ในแบบฉบับของกิ๊บเก๋ที่มาเซฮายนะคะ วิธีการเหล่านี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของกิ๊บเก๋ ถ้าคุณผู้ฟังมีไอเดียอะไรที่สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้ มาแชร์มาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ